มาเด้อ มาเด้อ กินเบียร์เด้อ เขาสมเดียวแล้วเครื่องนึง มื้ออื่นสิสมอีกเครื่องนึง มันเดือกแล้วนั่ง
ก่อน
เอา
อืมผมอำลำพี่น้องหมกแตงเหรอ อืม
เอา
อ่าแจ่มๆเหมือนกันพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ว่าเลิกเวียกเลิกงานเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมง คิดอยากกินชอยจุเด้บัดนี้ ก็เลยสิข้ามไปซื้อซี้นอยู่ฟากคันแยงเนาะ ด้านหน้าที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนี่จะเป็นขัวข้ามน้ำของเนาะ เป็นขัวลาวญี่ปุ่น ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงปลาย บรรยากาศดีเนาะ รถก็บ่หลายมื้อนี้ ด้านเทิงที่พ่อแม่พี่น้องเห็นจะเป็นภูสะเหลาเนาะ คันผู้ใดเคยมาหลิ้นก็จะรู้ว่าอยู่จุดใดของเมืองปากเซเราเนาะ หลายๆคลิปเพิ่นก็ถ่ายลง อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดร้านขายเนื้อหรือว่าขายซี้นเพิ่นแล้วเนาะ อยู่นี่เพิ่นจะเฮ็ดใหม่ทุกมื้อเนาะ เพิ่นจะเฮ็ดสดๆใหม่ๆเลย จะมีทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงแลงเนาะ อ่ะ หลังจากที่ว่าเราไปซื้อซี้นมาแล้วนี่ก็จะเป็นซี้นที่เราซื้อมาเนาะ เราจะซื้อมาสองกิโล จะมีเครื่องในนำเนาะ ตัวนี้จะเป็นผ้าขี้ริ้ว ก็มีคูนาแด่ คะน้าแด่ บี้เพิ่นจะให้มาสองถุงเนาะ งัวจะเป็นงัวเผาเด้อพี่น้อง จะเป็นงัวเผางัวน้อย นี่เพิ่นจะแถมเพี้ยให้มานำเนาะ เพี้ยเพิ่นจะใส่เป็นถุงจั่งซี้ แต่บ่รู้จักว่าถุงใดเพี้ยถุงใดโพน ก็เฮ็ดไปเลย แจ่วก็ได้ เพิ่นจะแถมผักมาให้เนาะหน่อยหนึ่ง พอได้ใส่แจ่ว เอา ก็สิมาล้างทำความสะอาดเนาะ ก่อนที่ว่าสิเอาไปซอยเฮ็ดซอยจุ ล้าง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 ให้มันสะอาดเนาะ หลังจากที่ว่าล้างแล้วเนาะ เราก็สิมาซอย ซอยเราก็สิบ่ซอยหนาปานใดเนาะพี่น้อง จะซอยตอนพอดีคำ เอาสีบางๆแหน่ จั่งหยำง่าย ซี้นจะบ่ออกเป็นสีแดงเนาะ เพราะว่างัวจะเป็นงัวน้อย จะเป็นผ้าขี้ริ้วเนาะ ซอยซอยซอยตอนพอดีคำ เอา นี่ก็เป็นหน้าตาที่ว่าเราเฮ็ดแล้วเนาะ ส่วนซี้นทางนี้ก็สิไว้ปิ้งเนาะ ปิ้งสำลาหรือปิ้งน้ำตก หลังจากซอยซี้นแล้วเราก็สิมาเฮ็ดแจ่วแล้วบัดนี้ เอาเพี้ยถอกลงไปเพื่อว่าตองเนาะ ตองเอาเศษหญ้าเศษหยังออก เอา เอามาค้างบัดนี้ ค้างหม้อปะไว้ก่อน ทางนี้ก็ตั้งวงท่าแล้วเด้ เราก็คอแห้งแล้วบัดนี้ เอา หมู่บ่กินเราก็ชวนยก ตาม ยกยกพ่อแม่พี่น้อง อืม สุมคอสุมคอ เอานั่งท่าเพียสุกคราวหนึ่งก็เอาอีกจอกหนึ่งพุ่นนะ เอายกยกยกน้ำลำไยเอายก คันบ่ยกก็บ่มีแรงเฮ็ดเนาะพี่น้อง เอาได้สองจอกแล้วก็สิมาเฮ็ดแจ่วเด้อพี่น้อง แจ่วเราก็สิใส่บีก่อนเนาะ บีนี่ก็ใส่ลงไปก่อนส่ำครึ่งหนึ่ง ย้านว่าขมแรงเนาะ ใส่แป้งนัวลงไป ใส่เกลือแหน่จักหน่อย ใส่บักพริกผงเนาะ นี่เป็นพริกขั่วเนาะ พริกขั่วนี่จะหอม คนคนคนเข้ากัน ลืมข้าวคั่วบัดนี้พี่น้อง เอาข้าวคั่วใส่ก่อน อ่า คนคนคนให้มันเข้ากัน สำหรับแจ่วเราก็ใส่บักพริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วเนาะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นสูตรของเราเนาะ แต่ละคนก็จะเฮ็ดบ่คือกันแต่ว่าเรามักสูตรนี้ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแจ่วของเราที่ว่าเฮ็ดแล้วเนาะ นี่ขมอำลำโลดพี่น้อง
กินซอยจุนำกันนี่ พร้อมไปเอาซีดมาสดๆใหม่ๆนี่ เดี๋ยวจะขับก่อน
อ้าว
อืม ขมอำลำพี่น้อง หมกแตงก่อน อืม
เอา
อ่าแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง เอาพอน้อย
เอากิน
โอ้มาแล้วมาเลย ซอยจุได้นี่
อืมตับตอนนี้ไง
อืมตาหวาน ใหม่ๆนี่เจียวก็โอ้ยขมบ่ขมจนยางเหล่าโอ้โห ปอนเข้าไปผู้ที่เขาหู้แขวเบิดเนี่ย
<laughs> เอายกเลยตี้ยกเลยตี้
เอาแก่ข้าวแก่ข้าว
มามาพี่น้องซอยจุซอยจุ สีดใหม่ๆสดๆพี่น้อง ลงลงไปแล้วหามือ นี่ แจ่วขมๆแจ่วเพียขมๆ ขมอำลำ อืม ขมยางเดาพี่น้อง ทางไหนก็ปีกอยู่เนาะ
ปีนไปมืออีกแล้วบนมีดนะ
ไก่แล้ววะ ไก่สีสุกหรือบ่มือเจ้าของ
เออก็ได้แต่เฮ็ดคือมือนั่น
ยัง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 
มึงไปพ่วงเศร้า
ไปไปปีกต่อมือกล่องไปปีกต่อ ผู้สาวบาง
สำลาเด้บ่ได้ปิ้งให้สุก โอ้ย
ตายอยู่
ได้กินอยู่บ่เด้ ไหนบ่เนาะ
ธรรมดามัน
แต่มันก็บ่ได้หยาบนะ
บ่
ต่อเสเอแต้มเขาเด็
สินค้าเนี่ยนี่
โอเค ต่อไปเสเอแต้ม
ต่อจะได้บ่ได้ตี
คือบัวบานนะผักบัว
หัวมันพุ่นน่ะ ใบมันหึ่นบ่ได้หวานเด้
เฮ้ยมันเซ็ตมาเซ็ตมาเลย
อ่ะ
หอมปอมกับบ่มี
โอ้ลืมเอามาหามันน่ะหมูหัวสิซอยจุ
โอ้ขี้บอกเวิร์ดเนาะ
ไปดีใจก็ยังว่าคือหาเมนูก่อนเพื่อที่คิดว่าลงตัวให้
หาพ่วมผล
โอ้ยบันโดแต่ข่อยข่อยมาจนฮอดหุงไฟฟ้าอะไร
หาคอยปลูกห่านพ่วมผลออกมาจากแก๊ส
ข่อยหัน มาเขาก็แล่นใส่ขี้เดือดอกเขาตัวข่อยว่าไปบาเจียงข้าวเดียวเขาแต่เขามาแต่หาโมงครึ่ง ฟาดมาหกโมงครึ่งยังบ่ทันได้ฮอด ซี เอส ซี ข้าวเดียวข้าวเดียว
<laughs>
มาเกาะมาเกาะมันดอก
ใกล้ๆนึงดอกข้าวเดียว
มาพี่น้องกินนำกัน
บ่มีว่า ซี เอส ซี เนาะเคยลงไป
กินหมัก <laughs> กินหมักแตง
ทรมานอีที่แถวปลอม
ทีมงาน
และ
ทีมงานอมเด็ก
ใจไม่ลำบาก
งามงามงาม ถนอยเอาแล้วว่าถนอย
นะ
งามขึ้นมากะห้าพัวฝรั่งมัน
บี้เขายังแล้ว
เข้าไปหน่อย
ใส่อีกบ่
พอแล้วผมเดี๋ยวนี้
นี่นะเสือ
ผมมันน่ะจนเกือบบ่ฮู้รสชาติแจ่ว
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
หืม อ้าวคือเบิดแล้วทางนั้นยงกันเด้ทางนั้น
มาแล้ว เบิดเบิดผมบ่ได้เด้บ่ได้จีกกับตายบ่กินจักเทื่อ
น้ำลำไย
อืมเดินไปเที่ยว
เสียจูผู้นี้เฮ็ดปีนี้แล้ว บ่ทันมีแผนการยืมบ่ได้เงินเด้อ
ไปเยี่ยนคือกันแหละ แต่ว่าอยู่กับนี่คอยขี่รถสะพาย
เออได้มาแต่จะยืมก่อนอีแม่จะฝากเอาเด้อบ่แล้วที่จะฝากเอาเด้อบางเสีย
สิตัดดังเฮือนนี่
ไม่ยาม
ตัดปีนี้เลยวะ
ไม่ยาม
โอ้ยฟังมึงก่อน เดือนสิบสองว่าจะเข้ามา เทขั้นเทดับไง หา